ยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของสถานการณ์น้ำนะคะ เราไปดูจังหวัดถัดไปค่ะ ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ที่ต้องเตรียมพร้อมรับมวลน้ำจากภาคเหนือกันบ้างค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทางด้านของนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ร่วมประชุมคณะทำงานติดตามวิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มเพื่อเตรียมรับมวลน้ำแม่น้ำยม ซึ่งขณะนี้ค่ะมีความเสี่ยงเกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำยมสายหลักอำเภอบางระกำและก็แม่น้ำยมสายเก่าอำเภอพรหมพิรามอำเภอเมืองอำเภอบางระกำซึ่งคาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันที่ 26 ถึง 27 สิงหาคมนี้ โดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมทั้งเร่งรัดเรื่องเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่บางระกำโมเดลฝั่งขวา ก่อนใช้พื้นที่รองรับน้ำเข้าทุ่ง เตรียมแผนรับน้ำในภาวะฉุกเฉิน โดยเฉพาะการสื่อสาร แจ้งประชาชนในพื้นที่เสี่ยงที่เคยเกิดอุทกภัยทางด้านของโครงการชลประทานพิษณุโลก รายงานสถานการณ์แม่น้ำน่านและแม่น้ำสาขา มีแนวโน้มระดับน้ำเพิ่มขึ้น ซึ่งสถานการณ์โดยรวมปกติ แต่เฝ้าระวังแม่น้ำชมพูอำเภอเนินมะปราง จากปริมาณฝนตกชุกในพื้นที่ ส่วนแม่น้ำยมสายหลัก และแม่น้ำยมสายเก่า มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ โดยคาดการณ์ปริมาณน้ำสูงสุดที่จะไหลลงสู่แม่น้ำยมในเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกในช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคมนี้ จึงได้เพิ่มการระบายน้ำสูงสุดของประตูระบายน้ำแม่น้ำยมสายหลักอำเภอบางระกำคือประตูระบายน้ำวังสะตือ ประตูระบายน้ำนางงาม ประตูระบายน้ำท่าแห และเพิ่มการระบายน้ำแม่น้ำยมลงสู่แม่น้ำน่าน ผ่านทางคลองระบาย DR 2.8 รวมทั้งดำเนินการพร่องน้ำในแม่น้ำยมสายเก่าอำเภอพรหมพิราม และอำเภอบางระกำเพื่อรองรับปริมาณน้ำจากพื้นที่แม่น้ำยมตอนบน
สำนักงานชลประทานที่ 3 แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ให้เตรียมพร้อมรับผลกระทบการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำน่าน อันเป็นผลมาจากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ลุ่มน้ำยมตอนบนในเขตจังหวัดพะเยาและจังหวัดแพร่ จึงต้องมีการผันน้ำจากแม่น้ำยมเข้าสู่คลองสวรรคโลกพิชัย และไหลลงแม่น้ำน่านที่ตำบลคอรุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์โดยจะทยอยปรับลดระดับเก็บกักน้ำในเขื่อนนเรศวร จังหวัดพิษณุโลกลงจากเดิม เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำน่าน กระชังปลา โดยขอให้ติดตามสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำน่านอย่างใกล้ชิด นายจิตตะเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ ไปติดตามระดับน้ำในพื้นที่เขตนคร ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ แม้จะลดลงเมื่อเดือนก่อน แต่คาดว่ามวลน้ำจากแม่น้ำยมนะคะ ก็จะมาถึงนครสวรรค์ในอีก 2 สัปดาห์ โดยระหว่างทางจะมีการจัดจราจรน้ำให้กระจายออกไปตามลำน้ำย่อยต่างๆ จึงทำให้ปริมาณน้ำที่จะมาถึงจังหวัดนครสวรรค์อยู่ในปริมาณน้อย แต่ยังคงเฝ้าระวังปริมาณฝนที่จะตกในเดือนกันยายน ขณะที่บึงบรเพชรยังสามารถรับปริมาณน้ำได้อีกมาก ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทได้เตรียมพร้อมวัสดุอุปกรณ์และกระสอบทรายหินคลุก เตรียมการบล็อกท่อ หากปริมาณน้ำสูงขึ้นมาก ตรวจสอบการระบายน้ำลอกท่อ ตรวจสอบเครื่องสูบน้ำและเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติไว้ล่วงหน้าแล้ว